ยาเสียสาวอาจมาจากคนที่เรายิ้มให้ทุกวัน หนูแค่ช่วยแม่ขายหมูปิ้งตอนเช้าค่ะ เป็นประโยคที่น้ำฝนเล่าให้ครูนักจิตวิทยาฟัง หลังจากเกิดเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิด น้ำฝนเป็นเด็กขยัน เธอมักจะตื่นตีห้ามาช่วยแม่ปิ้งหมูขายข้างโรงเรียน น้ำฝนเป็นเด็กยิ้มเก่ง พูดเพราะ คนเลยมาซื้อหมูปิ้งกับเธอเป็นประจำ รวมถึงพี่เสื้อดำลูกค้าประจำที่มาซื้อหมูปิ้งกับเธอทุกวัน พี่เสื้อดำเป็นคนพูดจาดี ชมน้ำฝนบ่อยๆ และชวนเธอไปทำงานที่ร้านชานมไข่มุกของพี่เสื้อดำด้วย น้ำฝนเคยปฏิเสธไปหลายครั้ง แต่ก็ยังโดนพี่เสื้อดำตื้อ วันหนึ่งอากาศร้อนมาก พี่เสื้อดำจึงเอานมมาจากร้านของตัวเองมาฝากน้ำฝน น้ำฝนจึงรับไว้ด้วยความเกรงใจ หลังจากน้ำฝนดูดนมไม่กี่อึกโลกก็เริ่มหมุน หายใจไม่ทัน ใจเต้นแรง แขนขาไม่มีแรง ภาพจำสุดท้ายของน้ำฝนคือ เสียงแม่ตะโกนเรียกชื่อเธอจากด้านหลัง พี่เสื้อดำจึงรีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว แม่รีบพาน้ำฝนส่งโรงพยาบาล ตำรวจบอกว่าน้ำฝนอาจโดนวางยาเสียสาว ถ้าแม่กลับช้าเกิน สิบ นาที เรื่องอาจไม่จบแค่ตรวจร่างกาย แต่อาจกลายเป็นฝันร้ายตลอดชีวิต ถ้าได้ยินคำพูดนี้เราอาจโดนเปโด grooming อยู่ ครูทีชมว่าแพนพิเศษกว่าใคร แต่ขอให้เก็บเป็นความลับ ตอนนั้นแพนยังไม่รู้ว่านี่แหละ grooming กับดักของเปโด แพนเพิ่งขึ้นมอต้น แม่จึงให้เรียนว่ายน้ำกับครูที ครูสุดหล่อ อายุ สามสิบ ปี ใจดีคุยเก่ง ครูทีชอบบอกว่าแพนเก่งที่สุดในคลาส โตเกินวัย และโชคดีมากที่ครูได้สอนแพนคนเดียว ครูทีชอบทำให้แพนรู้สึกว่าเป็นคนพิเศษมากกว่าใคร บางวันฝนตก ครูทีก็มาส่งแพนถึงบ้าน บางวันครูทีก็ซื้อของโปรดมาให้แพน เพื่อนๆแซวแพนว่าครูทีต้องแอบชอบแน่ๆเลย จนกระทั่งครูทีถามแพนว่าจีบได้ไหม หลังจากนั้นเริ่มแชทหาดึกๆ ขอรูปแพนตอนใส่ชุดว่ายน้ำแล้วบอกว่าอย่าให้แม่รู้เดี๋ยวจะเข้าใจผิด วันหนึ่งแพนลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน แม่เห็นข้อความที่ครูทีขอรูปจากแพนแล้วขอให้เธออย่าบอกใคร แม่ตกใจมาก จึงโทรแจ้งตำรวจทันที ครูทีโดนตำรวจจับเพราะ grooming คือขั้นตอนก่อนลงมือกับเหยื่อของเปโด หลายคนไม่เชื่อ เพราะครูทีดูดีเกินไป ดีจนเด็กไม่กล้าปฏิเสธ คนที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุดอาจกำลัง grooming เราอยู่ หนูชื่อเพียงดินอยู่ม สอง หนูไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะฐานะที่บ้านไม่ดี วันไหนไม่ได้กินข้าวเช้า ก็แค่บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับไปกินตอนเย็น วันหนึ่งรุ่นพี่ม ห้า ชื่อพี่บอสเดินเข้ามาถามหนูว่ากินข้าวหรือยัง และยื่นของกินมาให้ จากวันนั้นพี่บอสทักหนูทุกวัน และเอาของกินมาให้หนูตลอด พี่บอสช่วยถือกระเป๋าให้หนูตอนฝนตกคอยให้กำลังใจ หนูไม่เคยเจอใครดีกับหนูขนาดนี้มาก่อน แต่แล้ววันหนึ่งพี่บอสห้ามหนูไม่ให้บอกใครว่าเขาชวนหนูไปซื้อของตอนเย็น วันต่อมาพี่บอสขอจับมือหนู จากจับมือกลายเป็นขอกอด จากกอดพี่บอสเริ่มพูดกับหนูว่ารักหนู และถามหนูว่ารักเขาไหม พี่บอสขอให้หนูถ่ายรูปตอนอยู่บ้านแล้วส่งให้เขาดู หนูอึดอัดแต่ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะคิดว่าพี่เขาดีกับหนูขนาดนี้ หนูควรต้องตอบแทนเขาหรือเปล่า จนวันหนึ่งเพื่อนในห้องทักหนูว่าพี่บอสเขาชอบทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นหลายคน หนูเริ่มใจสั่น และคิดว่ามันอาจไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการ grooming ที่หลอกให้เราไว้ใจ แล้วค่อยละเมิดขอบเขตของเรา หนูจึงตัดสินใจ เล่าเรื่องนี้ให้คุณครูฟัง หนูรู้แค่ว่า ถ้าไม่พูดตอนนี้ หนูอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกเลย Human Trafficking ประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านแบบไม่มีทางกลับ นับดาวฝันอยากเปิดร้านกะเพราเล็กๆ เป็นของตัวเอง ทุกเย็นหลังเลิกเรียน นับดาวจะตั้งโต๊ะขายกระเพราอยู่หน้าบ้าน กล่องละ สามสิบห้า บาท นับดาวขายดีจนมีคนติดตามใน TikTok เพียบ วันหนึ่งมีผู้จัดการร้านอาหารดังทักแชทมา แล้วบอกเธอว่าเห็นคลิปกะเพราที่เธอทำแล้วสนใจมาก และเสนอให้ไปร่วมงาน มีที่พักฟรี เงินดี และเธอมีโอกาสดัง นับดาวตื่นเต้นมาก เธอใช้เวลาคิดไม่นานจึงตอบตกลง แต่เมื่อนับดาวไปถึง ไม่มีร้าน ไม่มีครัว มีเพียงห้องเงียบๆกับผู้หญิงอีกหลายคน จู่ๆก็มีผู้ชายแปลกหน้า มายึดโทรศัพท์ของนับดาว นับดาวเริ่มรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่โอกาส แต่เป็นกับดัก Human Trafficking ขบวนการค้ามนุษย์ที่ล่าเหยื่อจากโซเชียลมีเดีย เพื่อนสนิทของนับดาวสงสัยที่ไม่สามารถติดต่อเธอได้ จึงรีบโทรแจ้งความกับตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสามารถช่วยนับดาวออกมาได้ทัน ก่อนที่เธอจะถูกส่งตัวไปประเทศเพื่อนบ้าน แค่เปิดบัญชีให้เพื่อน จุดจบเราอาจอยู่ที่ Entertainment Complex หนูเคยได้เงินวันละ ห้าร้อย เพราะแค่เปิดบัญชีให้เพื่อน วุ้นเส้นบอกกับ Sis Au เธอเล่าว่าเอาไว้รับเงินลูกค้าผ่านเว็บออนไลน์ วุ้นเส้นไม่ได้คิดอะไร เพราะมีค่าตอบแทนให้รายวัน วันหนึ่งมีพี่สาวหน้าตาดี ชวนวุ้นเส้นไปทำงานที่ Entertainment Complex ฝั่งกัมพูชา พี่สาวบอกว่าได้เงินเยอะและมีที่พักฟรี วุ้นเส้นตัดสินใจไป เพราะอยากได้เงินมากกว่าเดิม แต่พอไปถึงวุ้นเส้นโดนบังคับให้ใช้บัญชีตัวเอง รับเงินจากคนไทย ต้องแชทหลอกเหยื่อให้คลิกลิงก์ ต้องพูดตามสคริปต์ scam เหมือนพวก call center วุ้นเส้นไม่อยากทำจึงพยายามหนี แต่เธอโดนยึดพาสปอร์ตและถูกทำร้าย วุ้นเส้นโดนรถตู้เอามาโยนทิ้งไว้หน้าปั๊มน้ำมันฝั่งไทย เธอกลายเป็นคนเร่ร่อน และขอเงินจากคนไปทั่วเพราะอยากกลับบ้าน เธอไม่คิดว่าแค่เปิดบัญชีแทนเพื่อน จะกลายเป็นขอทานข้ามประเทศ วุ้นเส้นเล่าให้ Sis Au ฟังทั้งน้ำตา จนกระทั่งเธอได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ในที่สุด